เหลือหน้า
เออเปลือมันหน้าเลย นี่ปะจี้ได้สองครั้งนะ
อ๋อเมื่อกี้เราอะไรเนี่ย
ถ้าหุ่นต้องนี่หุ่นซ้ำมาทำให้อยู่ เออใช้ได้เลย
นาดีจึง เบอร์ชาวเรกัน
เออ นี่ได้สองรอบนี่นะ
ส่วนมาต้นย่อยเพกันไอ้ได้
อ่า ใช่ น่าจะโอ้เลย
ต้นเมื่อก่อนมันออดีอยู่เมื่อกี้
นี่หลายปีตอนนี้แกใจนั่นน่ะ
นั่นโอ้นั่นย่อยดีนั่นน่ะ
จงตัดอ่ะพอจงตัดล่างจากนั้น
อืม
มันอยู่ ตายหลายต้นเลยดังต้น โอ้เล่นเลย
อืม
นี่ต้นเย่ปนี้เช้า
หาเจ้า
อืม
นี่เรื่องนี้เรา
โจอาโจ
อืมนี่จะได้เลย
จะได้เนี่ยบอกว่าชาว
ใช่
ลังๆอ่ะ นี่ชาว
โอ้ติมโจ
เออ
ปนี้เช้า
น่าจะติ้มไปเนี่ย
นี่ชาวเร
ถึงมันต้นเย่นี่เช้าติมโจ
อืมที่นี่มันมีหลายต้นเมียนี่เราเป็น
หลายต้นหนู
20ได้น่ะ
ได้เลย
ไว้นู่นหลายต้นหนู
อ่า
ได้เลย
ต้นใหญ่ๆพี่
อืม อ่า
ต้นเยอะๆมันต้นช่วยๆต้นเก็บมันโอ้โอ้เร่ง
มันก็มันโอ้แรงต้นใหญ่ๆนั่นนะ
อืม
ถึงโอ้แรงถึงเราเอา เหมือนฝืน เอาเหมือนถ้าไอ้ต้นไม่โอ้ตัดอะ
ขอเชิญลงทะเบียนเพื่อสั่งจองผลิตภัณฑ์ได้ตั้งแต่บัดนี้ ทางคลังอำเภอจะดำเนินการจัดส่งสินค้าถึงพื้นที่การเกษตรของท่าน พร้อมให้บริการตรวจวิเคราะห์ดินโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ